เมื่อกิยามะห์ใกล้เข้ามา สัญญาณ คือสิ่งบอกเหตุชนิดหนึ่ง เมื่อสัญญาณหนึ่งเกิดขึ้นจึงเป็นสิ่งบ่งชี้ว่า สิ่งสิ่งนั้นใกล้อุบัติขึ้นแล้ว สำหรับสัญญาณหรือลางบอกเหตุอุบัติขึ้นของวันกิยามะห์นั้น มีสองประเภทที่สำคัญคือ หนึ่ง สัญญาณเล็ก สอง สัญญาณใหญ่ แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถจะคำนวณได้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อใด สัญญาณดังกล่าวเป็นเพียงตัวบ่งชี้ถึงการคืบคลานเข้าสู่กำหนดการเกิดขึ้นของวันกิยามะห์ มิใช่เป็นหลักในการคำนวณหมายกำหนดการเกิดขึ้นแต่อย่างใด และหมายกำหนดการกำเนิดวันกิยามะห์นั้นไม่มีผู้ใดสามารถรับรู้ได้นอกจาก Allah เพียงผู้เดียวเท่านั้น และไม่มีวิธีการใดๆที่จะสามารถนำพาสู่การรับรู้กำหนดการที่แน่นอนของมันได้ การเรียนรู้เรื่องสัญญาณวันกิยามะห์จึงให้ประโยชน์เพื่อการเตือนสติและเสริมสร้างสำนึกแก่ผู้ศรัทธาให้รำลึกถึงวันกิยามะห์ให้มากๆ จะได้เตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอ และจะได้ถอนตัวออกจากการลุ่มหลงดุนยาโดยวางเป้าหมายหลักของตัวเองได้อย่างถูกต้องนั่นคือชัยชนะและความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ สัญญาณเล็ก สัญญาณชนิดนี้มีมากมาย ไม่สามารถรวบรวมได้ทั้งหมดโดยไม่ตกหล่น ที่นำมาเสนอตรงนี้คือ ส่วนใหญ่ของสัญญาณเล็กเท่านั้น ซึ่งมีดังต่อไปนี้ แผ่นดินไหวจะมีมาก ลมพายุจะรุนแรง ความตายจะดาษดื่นจากโรคร้าย และความตายโดยฉับพลัน มนุษย์จะแข่งขันกันประดับประดามัสยิด การผิดประเวณีจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย สุราดอกเบี้ยเป็นสิ่งอนุมัติ ในมัสยิดจะมีเสียงอึกทึก ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นทุกหัวระแหง ความอายจะน้อยลง สตรีจะประพฤติตัวเหมือนบุรุษ ส่วนบุรุษจะประพฤติตัวเหมือนสตรี สตรีจะนุ่งน้อยห่มน้อย การนินทาให้ร้ายจะมีมาก การหย่าร้างจะเกิดขึ้นมาก มนุษย์จะตัดขาดญาติมิตร ประชาชาติจะแตกแยกออกเป็นเจ็ดสิบกว่าจำพวก วันเวลาจะสั้นลง จนกระทั่งหนึ่งปีเหมือนหนึ่งเดือน และหนึ่งเดือนเหมือนหนึ่งสัปดาห์ และหนึ่งสัปดาห์เหมือนหนึ่งวัน การแต่งงานมีขึ้นเพราะสมบัติเป็นเหตุ ความรับผิดชอบจะหายไป หัวใจมนุษย์หมดสิ้นจากความดี บุรุษจะฆ่ากันโดยไร้เหตุผล เด็กที่เกิดขึ้นจากการผิดประเวณีจะมีมาก คนที่มีลูกหลานต้องโศกเศร้าเพราะการเนรคุณ สตรีจะทำหน้าที่แทนบุรุษ ความรู้จะหายไป ความโง่เขลาจะปรากฏขึ้น มนุษย์จะถูกเรียกร้องสู่ขุมนรกและหันเหออกจากการภักดีต่อ Allah และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากสัญญาเล็กเท่านั้น เพราะสัญญาเล็กนั้นยังมีอีกมากมาย ทั้งที่เกิดขึ้น ผ่านไปแล้ว และกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ และที่เกิดขึ้นในอนาคตอีกไม่นานจากนี้ หลังจากสัญญาเล็ก สิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นก็คือสัญญาณใหญ่ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเข้าใกล้วันกิยามะห์ได้ชัดเจนกว่าสัญญาณเล็ก เพราะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการคืบคลานเข้าใกล้กำหนดการเกิดวันกิยามะห์มากที่สุด สัญญาณชนิดนี้มีไม่มาก และณขณะนี้ยังไม่อุบัติขึ้น สัญญาณแรกที่จะอุบัติขึ้นคือดัจญาล จากนั้นหลังจากการออกมาสร้างความเสียหายบนพื้นแผ่นดิน Allah จึงส่งนบีอีซาอะลัยฮิสสลามลงจากฟากฟ้ามายังโลกมนุษย์ จากนั้นจะมีสัญญาณอื่นตามมาจนถึงการเสียชีวิตของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม สัญญาณช่วงนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการล่มสลายของมาตรฐาน และระบบต่างๆของสรรพสิ่งบนแผ่นดินที่เคยใช้และเคยเป็นมาก่อนหน้านั้น จากนั้นคือการขึ้นของดวงอาทิตย์ทางทิศตะวันตก ซึ่งสัญญาณนี้เป็นการเริ่มต้นแห่งการล่มสลายของระบบต่างๆบนฟากฟ้า จนถึงที่สุดแห่งการล่มสลายด้วยการเกิดขึ้นของวันกิยามะห์ และคาดว่าวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก คงเป็นวันเดียวกันกับการออกมาของสัตว์ชนิดหนึ่งด้วย และวันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสัญญาณเล็กๆที่ถูกกล่าวมานั้นได้เกิดขึ้นแล้ว เหลือแต่ก็เพียงรอให้สัญญาณใหญ่เกิดขึ้นเท่านั้น วะบิลลาฮิตตอฟีก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วะเราะห์มะตุล